พวกคุณและอดีตที่ทำงานไทย PBS ได้ใช้เงินภาษีประชาชนไปแล้วหลายหมื่นล้านบาทแต่พวกคุณยังทะลึ่งมีข่าวอื้อฉาวอยู่เนืองๆว่าเป็นหน่วยงานที่ใช้เงินภาษีได้อย่างสุรุ่ยสุร่ายงบประมาณมาได้ทั้งปีละ 2,000 บวกค่ารายได้อื่นพิเศษอีก700ล้าน 2,700 ล้านแม่งอิ่มเอมร่ำรวยจ้างกันได้ยังไงวะเราเสียเงินปีละ 2,000 ล้านบาทเพื่อมาสนับสนุนสถานีโทรทัศน์ที่พยายามทำตัวเป็นสื่ออิสระแต่ไม่อิสระจริงกับยืนข้างฝ่ายการเมืองที่ต้องการที่จะล้มล้างสถาบันหลักของประเทศไทยโดยใช้ผ่านสื่อบางคนอย่างแนบเนียน ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เตือนความทรงจำเรื่องนี้อีกครั้งว่าไทย PBS หรือองค์กรกระจายเสียงแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานของรัฐมีสถานะเป็นนิติบุคคลมหาชนซึ่งจัดตั้งขึ้นภายในปี 2551 ภายหลังการรัฐประหาร 9 กันยายน 2549 โดยพลเอกสนธิบุญยรัตกลินจากการที่สำนักงานปลัดสำนักนายกยึดสัมปทานคืนจาก ITV จากรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นำช่องสัญญาณมาจัดตั้งเป็นสถานีโทรทัศน์สาธารณะเพราะฉะนั้นแล้วไทย PBS คุณอย่ามาโลกสวยว่าคุณเป็นสื่ออิสระเป็นสื่อสาธารณะที่ดีเลิศประเสริฐศรีกว่าคนอื่นเขาเพราะแท้ที่จริงแล้วถ้าไม่มีรัฐประหาร 2549 ทักษิณก็ยังครอง ITV อยู่ไม่มีทางที่คุณจะได้เกิดทีนี้ไอ้พวกหัวหมอไอเดียบรรเจิดคิดเรื่องไทย PBS ในเวลานั้นก็จินตนาการไปว่าต้องการสื่อไทยที่มีสถานภาพเหมือนกับ BBC ของอังกฤษหรือ PBS Public Broadcasting System ของอเมริกาหรือ NHK ของญี่ปุ่นคือเป็นสื่อสาธารณะที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐแต่มีความเป็นอิสระในการดำเนินการไม่ต้องเป็นกระบอกเสียงให้รัฐบาลเหมือนกับกรมประชาสัมพันธ์หรือช่อง NBT ความแตกต่างระหว่าง BBC กับ NHK มีรายได้จากการบังคับเก็บค่ารับสัญญาณจากประชาชนที่มีโทรทัศน์หรือ PBS มีค่าสมาชิกเงินบริจาครวมทั้งเงินทั้งภาครัฐแต่ว่าไทย PBS รายได้หลักของคุณเนี่ยจนวันนี้คุณยังไม่สำเนียกเลยหรอว่ามาจากเงินภาษีตามกฎหมายว่าโดยสุราและกฎหมายว่าด้วยยาสูบในอัตรา 1.5% สูงสุดปีงบประมาณไม่เกิน 2,000 ล้านบาทโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีอำนาจปรับเพดานสูงสุดของเงินได้ทุกๆ 3 ปีนอกจากนี้แล้วรายได้หรือการหาประโยชน์จากทรัพย์สินทางปัญญาขององค์กรรวมทั้งดอกผลที่เกิดจากงานเงินหรือทรัพย์สินขององค์กรยังไม่ต้องนำส่งเป็นรายได้ของแผ่นดินตามกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลังและกฎหมายว่าด้วยงบประมาณอีกด้วยทำให้ช่วง 5 ปีที่ผ่านมาไทย PBS จึงมีรายได้สูงถึง 2,700 ถึง 1,800 ล้านบาทต่อปีไทย PBS ก็จึงเปรียบเสมือนเสือนอนกินซึ่งมีแต่คนแย่งเข้าไปแย่งที่นอนกินแล้วก็แย่งเนื้อชิ้นโตและคนที่อยู่เบื้องหลังในการผลักดันให้ไทย PBS เป็นอย่างเช่นไทย PBS ทุกวันนี้คือกลุ่มสสสกลุ่มสสสนี่คือตัวการที่สร้างความวุ่นวายให้กับกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สร้างความวุ่นวายให้องค์กรที่ตัวเองต้องการเข้าไปครอบงำอย่างเช่นไทย PBS อย่างเช่นประธานไทย PBS คือโคมาศจึงเสถียรทรัพย์ก็เป็นคนที่สสสส่งเข้ามาเพื่อมานั่งตำแหน่งประธานเพื่อให้ทิศทางไปในทิศทางเดียวกันกับกลุ่มสสสรวมทั้งดึงเอากลุ่มเครือข่ายเนชั่นเก่าซึ่งถูกยึดอำนาจไปด้วยการมีผู้ถือหุ้นรายใหม่เข้ามาคือกลุ่มของนายฉายบุญนาคคนพวกนี้ก็เลยต้องหาที่เกาะก็เลยไปเกาะร่วมกับสสสแล้วคนพวกนี้รวมทั้งสสสอีกหลายคนรวมทั้งหมอชาวบ้านเบ็ดเสร็จนะฮะด้วยการหนุนหลังของคนที่ชื่อนายแพทย์ประเวศวสีซึ่งเป็นสารตั้งต้นของความวุ่นวายทั้งหมดนี้ประเวศวสีเป็นคนที่ต้องการที่จะสร้างอำนาจต่อรองขึ้นในกระทรวงสาธารณสุขเนื่องจากตัวเองตอนนั้นกำลังได้แสงเต็มที่เพราะประชาชนเห็นความซื่อสัตย์เห็นความตั้งใจดีของประเวศวสีประเวศวสีก็เลยไปดึงเอาแพทย์ชนบทเข้ามาเป็นพรรคพวกแล้วมาสร้างความกดดันแล้วก็สร้างองค์กรที่เรียกว่าสสสขึ้นมาและสสสตัวนี้ก็คือตัวการที่มีการคอร์รัปชันอย่างใหญ่หลวงในทุกวันนี้เงินที่จะต้องมาใช้ในเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคที่มีปัญหาทุกวันนี้ก็เกิดจากสสสเช่นกันถึงแม้ไทย PBS มีโครงสร้างถูกออกแบบให้เป็นเครื่องรับประกันความเป็นอิสระในการทำงานซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วเมื่อคุณได้รับงบประมาณแผ่นดินมาจากภาษีบาปอิสระของคุณก็จำเป็นจะต้องถูกควบคุมในความเป็นจริงแล้วผู้บริหารไทย PBS มาจากตระกูลสอทั้งนั้นคือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพสสสถูกกลายเรียกว่าปากกระบอกเสียงของพวก NGO ไอ้พวกกลุ่มโง่ๆทั้งหลายผู้บริหารทั้งตระกูลสสสรวมไทย PBS ถูกวิจารณ์ว่าผูกขาดอำนาจเป็นคนกลุ่มเดียวแม่งเวียนไปเวียนมาระหว่างองค์กรผู้อำนวยการประธานกรรมการบริหารไทย PBS คนกลุ่มพวกนี้เป็นคนกลุ่มที่เป็นบุคลากรในแวดวงสาธารณสุขหรือการศึกษามาก่อนไม่เชี่ยวชาญช่ำชองสื่อก็เลยต้องพึ่งพาจากองค์กรสื่ออื่นที่กำลังตกอยู่ในสภาวะลำบากเนื่องจากอุตสาหกรรมสื่อที่ถูกคุกคามจากสื่อรูปแบบใหม่และแพลตฟอร์มต่างประเทศตลอดระยะเวลา10กว่าปีที่ผ่านมาบุคลากรสื่อที่ไทย PBS พึ่งพาชุมชนนั้นมาจากเครือเนชั่นนายเทพชัยหย่องนายก่อเขตนายอดิศักดิ์เคยเป็นผู้บริหารมาก่อนนั่นเองท่านผู้ชมครับผมนี่ไม่ได้มีอคติแต่ถ้าท่านผู้ชมตามผมมานิดหนึ่งไม่เชื่อท่านผู้ชมลองไล่ดูสิในช่วงที่ 3 นิ้ว 3 กีบเกิดขึ้นแล้วก็พรรคก้าวไกลเกิดขึ้นธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเกิดขึ้นโดยอ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่นั้นถ้าไปดูเนื้อหาการเสนอข่าวเนื้อหาการเชิญบุคคลต่างๆเข้ามาให้สัมภาษณ์แล้วนั้นล้วนแล้วแต่เอียงข้างเข้าข้างพวกพรรคประชาชนทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปิยบุตรแสงกนกกุลช่อพันนิกาแล้วก็ความนิยมในไทย PBS นั้นถ้าจะวัดความนิยมถ้าคุณเป็นสื่ออิสระจริงๆคุณไม่เข้าข้างใครจริงๆตามที่คุณอ้างนั้นยอดผู้ชมน่าจะมากกว่าที่คุณเป็นไปอยู่ทุกวันนี้ในขณะซึ่งผมเองรายการสนธิคุยทุกเรื่องสนธิหรือ sondhitalk ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่มีอยู่ใน Facebook ใน YouTube และล่าสุดใน TikTok เพราะว่าผมขายความจริงให้กับประชาชนจำนวนมากที่ไม่เคยได้รับพบเห็นความจริงแล้วช่วงหลังผมก็เริ่มมีคนรุ่นใหม่ที่ได้ดู TikTok ผมเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเทียบตัวผมกับไทย PBS แล้วเนี่ยผมไม่มีวาระซ่อนเร้นแต่ไทย PBS นั้นมีวาระทางอุดมการณ์ซ่อนเร้นโดยคนทำเพราะว่าพวกไอ้หมอทั้งหลายที่มีอำนาจในสสสนั้นมันทำสื่อไม่เป็นมันขออยู่อย่างเดียวคือขอส่งคนของมันนั่งมาเป็นประธานบอร์ดไทย PBS เท่านั้นเองแล้วคอยควบคุมทางด้านนโยบายช่วยเหลือพรรคพวกซึ่งกันและกันและเป็นสื่อที่ออกมาสนับสนุนกลุ่มสสสเอาเป็นว่าง่ายๆก็แล้วกันในช่วงที่30 บาทรักษาโรคมีปัญหาเรื่องเงินที่จะจ่ายให้กับโรงพยาบาลที่รับโครงการนี้เข้ามาผมไม่เห็นไทย PBS ออกมาต่อสู้ให้กับพวกโรงพยาบาลที่โดนเบี้ยวเงินค่าใช้จ่ายในเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคเลยไม่เชื่อไปดูเนื้อหาสาระของรายการการเชิญคนมาออกรายการนั้นเราวัดจากจำนวนประเภทคนและชื่อเสียงของคนที่ออกมาจะเห็นได้ชัดว่าพวกนี้เอียงเข้าข้างพรรคส้มเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเรื่องตลกที่บัดซบมากที่เราเอาภาษีอากรที่เก็บเงินบาทเก็บมาจากเงินค่าบุหรี่และค่าเหล้านั้นปีละ 2,000 ล้านบาทมาส่งเสริมให้ไอ้คนพวกนี้ทำข่าวสนับสนุนไอ้กลุ่มพรรคประชาชนที่เตรียมล้มล้างสถาบันกษัตริย์ด้วยการแก้มาตรา 112 ตลกมากเอาเงินรัฐมาให้พรรคการเมืองที่ต้องการโค่นล้มสถาบันหลักของประเทศไทยด้วยวิธีการที่แนบเนียนหลายๆอย่างไม่ใช่ไม่มีคนรู้ทันพวกคุณนะผมเนี่ยรู้ทันแล้วก็มีคนอีกเยอะเลยที่รู้ทันแต่อาจจะเป็นผมคนเดียวบางทีผมกล้าพูดเรื่องนี้คุณจะโต้แย้งอะไรผมคุณเชิญได้ตามสบายนะอย่างน้อยที่สุดรถที่ผมใช้อยู่เป็นรถที่ลูกชายผมซื้อให้ผมใช้ไม่ใช่รถองค์กรนะฮะรถองค์กรรถของในเครือแพลตฟอร์มของผู้จัดการก็มีหลายคันเป็นรถเช่ามาแต่เวลาจะใช้กันเราก็ไม่ได้ห้ามในการใช้จะใช้เรื่องอะไรก็ตามใช้ไปเลยนะฮะเพราะเราเชื่อใจในคนของเราเงินที่ใช้จ่ายมาเนี่ยเป็นเงินที่พวกเราหามากันเองจากโฆษณาเอ่ยนะจากค่าโน่นค่าเหนื่อยที่เราทำได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราด้วยหยาดเหงื่อของพวกเราด้วยความจริง ที่พวกเรานำเสนอเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วหรือยังท่านผู้ชมครับที่เราควรจะถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ยกเลิกสักทีไอ้เงิน 1.5% ไม่ได้อยู่ในกฎหมายรัฐบาลต้องมีความกล้าหาญพอบอกว่าเราเสียเงินปีละ 2,000 ล้านบาทเพื่อมาสนับสนุนสถานีโทรทัศน์ที่พยายามทำตัวเป็นสื่ออิสระแต่ไม่อิสระจริงกับยืนข้างฝ่ายการเมืองที่ต้องการที่จะล้มล้างสถาบันหลักของประเทศไทยโดยใช้ผ่านสื่อบางคนอย่างแนบเนียนและสื่อบางคนก็มีตำแหน่งแห่งที่ในการชี้นกให้เป็นนกชี้ไม้ให้เป็นไม้ในองค์กรอย่างเช่นไทย PBS ผมคิดว่าเราน่าจะเลิกได้แล้วไอ้พวกนี้ไม่เคยทำหมากินเหมือนพวกผมทำมันไม่เคยรู้ว่าตอนสิ้นเดือนเนี่ยต้องหาเงินมาจ่ายพนักงานจ่ายยังไงถึงกับต้องขอลดเงินเดือนของพวกเราลงไป 30% เพื่อให้องค์กรอยู่รอดไอ้พวกมันสิ้นเดือนก็กินเงินเดือนที่ได้มาจากภาษีอากรงบประมาณมาได้ทั้งปีละ 2,000 บวกค่ารายได้อื่นพิเศษอีก700ล้าน 2,700 ล้านแม่งอิ่มเอมร่ำรวยจ้างกันได้ยังไงวะเทพชัยหย่องเงินเดือน 270,000 บาทเข้ามาดูหน่วยงานเล็กๆหน่วยงานหนึ่งแล้วแม่งมีรถหลวงที่เบิกใช้ก็ในเมื่อเขาเรียกว่ารถหลวงคุณก็ต้องยอมรับด้วยว่าเป็นรถส่วนกลางแล้วคุณก็มีสถานภาพเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเมื่อคุณทำออกมาแล้วเนี่ยเมื่อผิดคุณจะมาอ้างไม่ได้ว่าใครใครเขาก็ทำแบบนั้นนี่คุณสันดานเลวทรามต่ำช้ามากอ้างแบบโง่ๆไอ้วันชัยตันติวิทยาพิทักษ์พูดออกมาอย่างหน้าด้านว่าใครๆก็ทำเช่นนั้นถ้าเป็นบริษัทเอกชนมึงจะทำเหี้ยอะไรมึงทำไปสิไม่มีใครก็ว่าอะไรทั้งสิ้นเขาจะว่าอย่างเดียวคือกรณีถ้ามีคนเขามาเทคโอเวอร์คุณซื้อกิจการไปเรียบร้อยแล้วมายึดอำนาจในการบริหารงานคุณเขาก็จะตรวจสอบพบความไม่ชอบมาพากลก็เป็นเรื่องส่วนตัวกันเรื่องเอกชนกับเอกชนแต่นี่มันเป็นเงินภาษีอากรรัฐบาลไทยภาษีอากรพวกคุณสิ้นเดือนมาคุณก็กระดิกนิ้วลูบไข่ของคุณสนุกสนุกเพราะคุณรู้ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเงินเดือนก็มาแล้วตั้งเป็นแสนแสนมีหนำซ้ำมีรถหลวงให้ใช้อีกต่างหากง่ายๆท่านผู้ชมเวลาท่านผู้ชมทำงานที่บริษัทเอกชนแล้วเนี่ยเขามีค่ารถให้ท่านผู้ชมเหมือนกันเขาบอกว่าเหมาจ่ายแล้วกันค่ารถเวลาใช้งานไปโน่นไปนี่แล้วแต่ใครมีตำแหน่งสูงหน่อยใครเงินเดือนสูงหน่อยใครจำเป็นต้องใช้รถราคาแพงเขาก็ให้เดือนละ 40,000 50,000 ก็เขาก็ให้กันได้ต่ำที่สุดก็เดือนละ 3,000 5,000 แต่ก็หมายความว่าทุกคนเบิกค่ารถไม่ได้นะหมายความว่าทุกคนเวลาออกไปแล้วกลับมาแล้วเบิกค่าแท็กซี่ไม่ได้นะเพราะมีเงินเดือนค่ารถให้เรียบร้อยแล้วคุณก็ใช้ในวงเงินอันนี้ฉันใดฉันนั้นนี่ขนาดเอกชนยังเป็นอย่างนั้นเลยว่าถ้าคุณมีค่ารถแล้วคุณมาเบิกไม่ได้แล้วยิ่งถ้าคุณอยู่ไทย PBS คุณมีค่ารถ 17,000 บาท 27,000 บาท 15,000 บาททำไมคุณยังใช้รถหลวงอีกนี่คือการเบียดบังถ้าคุณได้ค่ารถตั้ง 27,000 บาทแล้วคุณบอกว่าไปไหนมาไหนไม่สะดวกเอ้าก็ 27,000 บาทมึงก็ไปจ้างคนขับรถสักคนไม่ได้เหรออยู่กับมึงอะทั้งวันเงินเดือนสัก 15,000 บาทหรือ 20,000 บาทก็มีหน้าที่ออกมึงออกไปไหนมึงก็นั่งรถมึงไปเองแล้วคนขับรถซึ่งกินเงินเดือนจากค่ารถซึ่งองค์กรก็ให้มึงไปแล้ว นี่ตีกินนี่ก็คือค่ารถก็คือเอาเหมือนกับว่าเงินเดือนเท่านี้บวกค่ารถอีกเท่านี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเงินโบนัสพิเศษให้ทุกเดือนตลกท่านผู้ชมครับเรามีไอ้ไทย PBS มาเนี่ยตั้งนานแล้วใช้เงินไปหลายหมื่นล้านแล้วเรามานั่งดูสถานภาพไทย PBS วันนี้คุณภาพของข่าวคุณภาพของเรื่องของราวของโน่นของนี่ต่ำกว่ามาตรฐานมากผมได้อ่านการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของนายวันชัยตันติวิทยาพิทักษ์กับสำนักข่าวอิสราแล้วน่าสนใจมากสำนักข่าวอิสราถามว่าช่วยชี้แจงหน่อยว่าอะไรที่ถูกและอะไรที่ไม่ถูกวันชัยตอบว่าเรื่องที่ร้องเรียนมาคือการใช้รถส่วนกลางมีการร้องเรียนโดยพนักงานไม่เปิดเผยชื่อกล่าวหาสองคนผมก็เลยเรียกท่านสองท่านมาสอบปากรายละเอียดที่ว่าเขาร้องเรียนมาจริงหรือเปล่าทั้งสองท่านบอกมีการใช้รถส่วนกลางจริงแต่ประการแรกคือการใช้รถทั้งหมดไปในงานของสำนักงานไปงานข่าวไปงานศพงานศพก็เป็นบิดามารดาของคนในสำนักข่าวส่วนของคุณจิตมาก็บอกว่าใช้รถไปส่งที่ดอนเมืองก็ไปปฏิบัติหน้าที่ไปประชุมร่วมกับศูนย์ภูมิภาค3ศูนย์หาดใหญ่ขอนแก่นเชียงใหม่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ไทย PBS มีภารกิจในการสร้าง branding ขององค์กรใหม่ก็เลยต้องไปประชุมได้รับมอบหมายจากทางส่วนกลางไปคุยทางภูมิภาคประเด็นที่2คุณวันชัยบอกว่าถามว่าผิดไหมที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีไทย PBS ก็รู้ว่าพนักงานระดับสูงมีค่าตอบแทนเรื่องรถแต่เคยมีแนวปฏิบัติให้ชัดเจนว่าคุณมีค่ารถแล้วนะห้ามใช้รถส่วนกลางเด็ดขาดเขานึกว่าเขาก็ไป งานนะเขาก็ไปแล้วก็ไม่ได้ใช้แบบพร่ำเพรื่อเท่าที่จำเป็นคุณวันชัยคุณนี่ทุเรศจริงๆคุณอ่านคำสัมภาษณ์คุณว่านี่ผมเอามาจากสำนักข่าวอิสรานะคุณพูดเองแนวปฏิบัติชัดเจนคุณมีค่ารถแล้วนะห้ามใช้รถส่วนกลางเป็นเด็ดขาดเขาก็นึกว่าก็ไปงานนะเขาก็ไปแล้วก็ไม่ได้ใช้แบบพร่ำเพรื่อก็แสดงว่าคุณเห็นด้วยการใช้รถส่วนกลางใช่ไหมทั้งที่มีค่ารถแล้วแต่คุณมีข้ออ้างอิงว่าเฮ้ยเขาไปแค่ครั้งสองครั้งนะไม่พร่ำเพรื่อเฮ้ยครั้งเดียวก็ผิดแล้วผมเนี่ยไม่อยากจะว่าเพราะคุณเป็นคนมีการศึกษาถ้าเป็นแถวบ้านผมเรียกไอ้หอกหักพูดจาแบบนี้ได้ยังไงจุดสำคัญเรื่องนี้อิสราถามอยู่ระหว่างการใช้เพื่อปฏิบัติหน้าที่หรือใช้ส่วนตัววันชัยตอบใช่ถ้าส่วนตัวมันไม่ดีแน่นอนแต่นี่ไปงานล่ะใช่ไหมไม่ใช่ไอ้คนที่เรียกใช้เนี่ยมันมีค่ารถอยู่แล้วเมื่อมันใช้ไปงานก็แสดงว่ามันไม่ยอมเอาค่ารถของมันที่เขาให้มาเพื่อใช้จ่ายในการใช้ไปงานโว้ยยังไม่เก็ตอีกเหรอที่เขาให้ค่ารถส่วนตัวให้ก็แปลว่าอีกหน่อยมึงจะใช้อะไรในการให้งานมึงก็เอารถของมึงไปใช้เพราะมีค่ารถให้เรียบร้อยแล้วไงไม่ต้องใช้ส่วนกลางทะลึ่งไม่เข้าเรื่องระเบียบการใช้รถส่วนกลางไทย PBS ล้อกับระเบียบของหน่วยงานราชการทั่วไปหรือไม่ที่ใช้เลือกระหว่างรถประจำตำแหน่งกับเลือกรับค่าตอบแทนถ้าเลือกรับค่าตอบแทนจะไม่สามารถใช้รถส่วนกลางได้คุณวันชัยตอบไงใช่ แล้วผมเชื่อว่าที่ผ่านมาก็คงมีการทำแบบนี้อยู่บ้างซึ่งคิดว่าเขาคงไม่รู้ถ้ารู้คงไม่มีใครทำหรอกอ้าวแสดงว่าคุณวันชัยเองก็ไม่รู้คุณก่อเกียรติก็ไม่รู้คุณจิตตมาก็ไม่รู้คุณที่ใช้รถส่วนกลางถ้ามีค่ารถแล้วก็ไม่รู้เฮ้ยแล้วมึงมาเป็นนักข่าวทำไมวะนักข่าวต้องรู้สิทีเรื่องพรรคส้มทำอะไรแม่งคุณรู้หมดแต่เรื่องพวกนี้คุณดันทะลึงไม่รู้ท่านผู้ชมครับผมถามสั้นๆครับสั้นๆเลยคุณวันชัยถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณออกระเบียบใหม่ได้ไหมเสนอบอร์ดเลยได้ไหมเพื่อเป็นการไม่ให้ทับซ้อนกันในเรื่องใช้รถส่วนกลางหรือใช้รถส่วนตัวขอให้ยกเลิกค่ารถทั้งหมดที่ผู้บริหารได้รับกันที่เคยบวกกันทุกเดือนเดือนละ 27,000 บ้างเดือนละ 17,000 บ้างเดือนละ 30,000 บ้างให้ยกเลิกหมดเลยโอเคไหมโอเคไหมคุณวันชัยก็ไหนๆคุณบอกว่ามันแบ่งแยกไม่ได้มันไม่ใช่ขาวและดำถ้าอย่างนั้นคุณก็ทำให้มันเป็นขาวและดำให้ชัดเจนสิก็จากนี้ไปมีมติว่าผู้บริหารคนไหนที่ได้รับค่ารถแล้วแล้วยังใช้รถส่วนกลางก็ให้ยกเลิกค่ารถนั้นไปเลยยกเลิกไปเลยก็ใช้ส่วนกลางให้หมดจะไปงานก็ไปแต่ตอนกลางคืนก็กลับมาที่ทำงานนะเอารถมาคืนเขาแล้วคุณก็ขับรถยนต์ส่วนตัวคุณกลับบ้านไปโอเคไหมผู้บริหารไทย PBS ครับผมว่าอย่างนี้ดีไหมเสนอให้ตัดเรื่องค่ารถไปเลยส่วนไอ้ที่ทำผิดกฎหมายไปเพราะว่ากฎหมายปปช.มีชัดเจนว่าคุณใช้ของหลวงอมของหลวงเอาไว้ก็ว่าไปตามกฎหมายก็แล้วกัน